นี่นะครับ นัดชิงประจำสัปดาห์แวนคาร์ดระหว่างลิ้งค์โจ๊กเกอร์เมสเซียและแองเฟ GBD 15 ออก
สิบสาม
13 ครับ โดยที่
ซีพีด้วย
ลิ้งค์โจ๊กเกอร์เริ่มก่อนครับ
ว้าวสุดยอดไปเลย
ถูกทำลายผมทิ้งหนึ่งแล้วจั่วหนึ่งได้
ไล ตี
เข้าเลยครับ
เช็คกี้พลัง
อุ้ย บ้าเขาเช็คง่วงแต่ใบแรกเลย
แล้วก็ตัวนี้สีม่วงถูกทำลาย
อย่าคุณเช็คอย่าผมเช็คโง่แบบนั้นบ้างนะ
ตี
เข้าเลย
อาเลสไปก่อนนะ
ผมรับไม่ได้
พูดตั้งนานไม่ทำบ้าง
เลสไปไหนเดียว
ผ่านผ่าน
เช็คเกลือตลอดเลย
เกมไรจัวจัว
อะไรเขาเช็คโง่ใส่ผมหนึ่งใบแรก
เลสเรียกว่า
ก่อนพักด้วยลูกจากก่อนพี่ไม่รู้ skill เลย
เลสไป
เอาละครับจังหวะนี้ท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมอะไรลูก
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
RV
เก้าพัน
RV Gaming นะครับ
สิบสี่
เข้าเลยเข้าเลย
เช็ค
ไม่อะสปริตกับ
มาแล้ว
รอพลังแวนจั่ว
เวทใครมาได้เวท
ผ่าน
เข้าเทิร์นจั่ว
รับหมด เวทเน็กซัสยังรับอยู่
อะไรนี่
พอจะ
ผมเช็คกันแล้ว
พี่ได้พาลูกมาบ้างอะลูก
ผมโจมตีที่เวฟไปก็ได้แล้วนะ
น่ารักดีนะตัวเล็ก
ตีข้าง
โอ้ยถ้าพามานี่ไม่
ผ่าน
เอ้ย
ได้เล่นนะ
กักเหรอ
โคตรปวดเลย
ใครกักใครกักไม่มีไม่มี
หน้าเหมือนใครอะหน้าเหมือนแม่เหรอ เหมือนพ่อหรือเปล่า
ไล่ดู
เอาไปทางพ่อไหมเดี๋ยวจะคล้ายพ่อมากกว่าแม่นะ
น่าจะ
ไปเลย
ชี้สองใบชี้สองใบ
ลงไปส่งวิญญาณ
ตี
น่าจะแม่ตอนนี้ผมว่า
บ้าเลย
ไม่กายไหม
รีบจังไม่การไม่การ
ไปไปไป
มีแต่คนทักว่าหน้าเหมือนแม่
ไม่การ เข้านะ
ยืด
ลิงฮะ
ขี้พลัง
ลิง
อุ้ยบ้าเลยกูตายแล้ว
ตอนแรกตอน
อะไรไหน
หลอน
แรก
เอ๊ะเอ๊ะ
เลยเมื่อกี้ กูหลอนเลย
อันนี้เป็น
เกือบตายแล้วผม
มึงมาด้วยไปเลย
ได้โก เลย
ลิง
ไลท์เลเวลสี่
อะไรเขาขี้ใส่ผมตั้งแต่ตอนแรก
ดี ดีเลยเลยรุ่นดีรุ่นจบเร็วจบเร็วพี่ชอบ
ไอเดโซ
อย่าผมไม่ชอบหรอนะครับอันนี้ล็อกมาไปครับไปเครียดนะ
ขอลิงไปแล้ว
ว้าเอ็งเฟเลนเดียว นี่ลิงโจ๊กเกอร์
วะทำลายมอนกัน
แชร์ยังไงวะ
เรามีองค์กรทำลายมอน
อัดมันแชร์ยังไงวะ
ตีไปเลย
ที่โจมตีทำลายไม่ได้ระวังเดียว
ฮะ
RV นี่มันแชร์
แชร์อะไร
ในเฟซเหรอ
ไม่หรอก
สู้ๆครับ
ไม่ในเฟซกดแชร์ลิงก์อะ
ที่โจมตีนะกูโจมตีด้วยตัวเอง
ทำไมมันอ่อนแอจังวะ
เข้าเลยครับ
แชร์
XUC มา
นั่นวันแล้วบอกว่าแล้ว
เอาเจอสองนะบวก
สัปดาห์หน้ามาของด้วย
ลง
นี้ห้าพันที่อยู่ฮิวได้โอ้
ใจเย็นพวก
เอื้อ
ก็ XUV
ใจเย็น
สองข้าง
EV อะไรมาก่อน
เฮ้ยเราเรารู้นาย
ชี้แวนพลังข้าง
EV แวน
ใช้ไปแล้ว
เออ เช็คโง่ฮิวสิ
นายใช้นี่ไปแล้ว
สแตนพลังมัน
นายใช้นี่ไปแล้ว
ใส่เก็บปล่อย
ตีอันนี้บวกไปหมื่นห้า
น่ะ
ค่อยเรารู้ว่านายใช้ไปแล้ว
เอ่อพันธบัตรได้โซชาร์จ
เอาเข้าเลยฮิวพลังฮิวไม่ได้
อยู่ไม่ได้ปล่อยเลยสกิลล็อกกลางไหนเด้ม
โอ้บังคับที่จะ แอะ อันนี้เอามันมึง
สกิลอันล็อก
มึงโกงเหรอ
โซบัสตัวสอง
ไอวี
สองที่ด้วยผ่าน
ผ่านนะ
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
จั่ว
ไม่เสือเวนไม่ไอ้ไอ้หน้าอี
สไตล์
ไอ้หน้าหมี
ทิกฐาน เอามือโปรหนึ่งใบ
กูจะต้องชนะ
หนึ่งใบขึ้นมือ
ไม่ชนะ
เอาใบนี้ขึ้น เลคิวหนึ่ง
เจอเฟิร์สเจอเฟิร์สรอบแรกกูบอกเลยอะไรวะสาวะ
เช็คแป๊บ
ใช่
เช็ค บอร์ด สกิลตกจากเลคิวคอบวกสามพัน
เมกาโคโลนี่มันมาจากบล็อกไหนพี่จำได้ไหม
C B E B E B สองกับ E B สามน้องลองดูอะ
ไอเกมแข่งได้ปะ เกมแข่งได้
สกิลแวนโซบัส
จบเทิร์น
หงายตัวเอง
เริ่มเล่นใหม่ได้ไหมไม่รู้ ลองไปดู
เล
ไป
แล้วกัน
คิวหนึ่ง
ไหนไปมั้ง
เอานี่
อะไร อะไรก็ดี
เช็คชิกมาแล้ว
เอาเหรอผมผมรู้สึกจริง ผมชอบจริง
ห้าพันโนเทนฮาร์
รับ
เมียงไง
ไป
ผลแล้วพอ
ผมชอบอย่างสุดเลย
แล้วก็กูใส่สอง
ไม่ติดบาเรียแล้ว
แล้วก็บวกสองพัน
มาชิคทิกเกอร์นอกรอบนี่
โอเค
ไม่ต้องหวังอะไรเลยผม
ดีดีดีจบเร็วลูกกอไม่ต้องข้างเลย
เดี๋ยว
เอาไปไหนออก
พูดอย่างนี้เป็นลางแล้วนี่
เอาละฮะจังหวะนี้
เอาไปไหนออกดี
อ่ารับผลแล้วนะพี่เวลหลุดแล้ว
ตี
เอาไปไหนออก
สิบสามสิบสี่สิบห้าสองหมื่น
อันนี้ก็เวลสามไง
สองหมื่น
สองหมื่น
สองหมื่นเลยเอาหมื่น
จะลงหน่อยไหนอะไอ้เหี้ย
เอ่อข้างที่ตีสิบหก
ไปไหน
สิบหกสองหมื่นกัน
ขอหมื่นเหมือนกัน
ห้าหมื่นมา
ความหนึ่ง
โลฟ้าโลใหญ่
แสดงกับกอง
ได้คิว
เอคิวหนึ่ง
ไม่กลัวเลยเหรอ
คิด
เท่าไหร่ตอนนี้ห้าพันใช่ไหม
บอส
บอร์ดเป็น
เอ้ยอย่า
ห้าพัน
บวกสี่
อย่าไม่จัดกันนะ
ห้าพันห้าพันกับสามพัน
แวนก็บวกสี่เหมือนกัน
กูจะแย่นะ
โอเคครับผมแอค
ตี
พีจีพีจี
แปดพัน
จัวหนึ่งแล้วก็คอได้ใบหนึ่ง
มาต้องสามตัว
ครับ
ไม่กูมีไอเทมเก็บไว้เดียว
สกิลเมื่อคอได้เทคอ่าทำได้บวกแบบความตัว
มึงจัดเองนะ
อ่าแปดพัน
นี้บวกหก
ไม่อยู่แล้ว
สี่
ไอ้นนท์
ตอนที่คอจากสกิลบวกสามพันได้
แป๊บนึง
อุ้ยไอ้แขก
เทคเลคิว
อุ้ยไอ้นนท์
พีจีครับ
พีจีพีจี
โอ้
เช็ค เช็ค เช็คบอร์ด
บัวบอดสาม
เอ่อหนึ่งหมื่น
อ่ะจบครับ
บอดสามใบเลย
ใส่แล้ว
ไม่ใช่สแตนสักใบแล้ว
เดี๋ยวนะ
เขาจะไปมั่วเขาลูก
เอาแล้วบอกเราผมว่า
มีจุกะไม่แบบ
เอา
หมื่น
ภาค
เกิน
ไม่ล้างออก
ข้าง
ภาคคือภาค
เลย
skill เขา
สกิลใบนี้ ความหนึ่ง
เขาเขาบอกเอง
หมอเป้ยนี่
เขานั่งพลาดตลอดเวลา
เอาอันนี้
ถือว่าให้อภัย
คอเอาทำเด็กบวกไว้ความเลคิวหนึ่ง
เขาบอกทุกครั้ง
แล้วนี่เราต้องใส่สารฐานหนึ่งอยู่ไหมไม่รู้
เช็ค บอร์ด อันนี้เป็นหมื่นข้าง
ไอ้ดำไอ้ดำไอ้พีจีอยู่ในแดมมันมีเอฟเฟกต์นะ
ใจเย็นพิจารณา
มีมีล่างอากาศได้
ล่างอากาศ
การการหมื่นห้าใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วก็เลคิวหนึ่ง
ตีถ้าน้องจะป้องกันต้องจ่ายดีสดสองเม็ดก่อน
อันนี้ ทิ้งข้างอยู่ขอพัน
แล้วก็ถ้ามีโซคอพี่ได้จวด
ตีเสร็จจะได้เลคิวหนึ่ง
ก็คือถ้าผมตัดป้องกันใช่ไหม
อ่า
อืม
ตีเสร็จเลคิวหนึ่ง
อ๋อต้องจ่ายสองเลยนะ
อืม
สองเม็ดใช่ไหมนี่
สองเม็ดแล้วอันนี้ตีว่าตีผนึกเบิร์ดด้วย
เช็คครับฮิวฮิวไม่ได้พลังข้างได้ตีเข้า
ผนึกเบิร์ด
สิบสี่มือเท่าไหร่ครับ
มือหก
ข้าง
เพียวๆนะ
จบเทิร์น
สิบสี่จี้กันเลย
โอ้ยอันตรายหนึ่งเดฟอันตราย
สวัสดิ์จั่ว
มันมันตั้งกี่ใบ
มาก
ต้องมีต้องมีต้องมีล็อกอ๋อ
สอง
เวฟเวฟแบบ
สองใบนี่หว่า
ใช่
จุดจุดมุ่งหมายในการล่อเลย
อ่า
เอาใช้ใช้ฟรีใช้ฟรีฟรีเลย
ดูให้ดีดูให้ดี
ผ่าน
ใช้ฟรีเนาะ
ไป
โอ้มา
ลิ้งโจ๊กเกอร์นะครับ ชนะจัดกรมาได้นะครับ วันนี้จัดกรใช้เกียร์โคโรนิเคิลครับ
โดนตบสองรอบเลย
เกียร์สอง
เทคฐานเนี่ย
ลูก ขอหลังไม้อะขอสักทีหลังไม้
หลังไม่วะ
แต่เมื่อกี้พี่สกิลพีจีนะไอ้สกิลแวนลงมาล็อก
เท่าไหร่กันนะ มีหมื่นกับ
เจ็บขาเจ็บขาลืมลืม
อ่ามี
หมื่นกับห้า
ไปลืมลืมลงมา
หมื่นกับห้า
ไม่ต้อง
แค่นั้นแหละ
อย่างเงี้ย
เบอร์สามนี่
นะ
ราคา
แอคครับเจ็ดพันตี
ตีสกิลคาร์บาโซชาร์จ
ป้องกันบังคับจบเทิร์น
ถ้าเราไม่ใช้
เท่าไหร่
เมื่อการต่อสู้นี้ยังเหลือดีว่าอยู่
สิบหกสองสาม
เอาใส่บอร์ดก็ได้
แต่ตอนนี้ผมทิ้งสี่ใบเพื่อที่ผมจะไม่ตายได้
โอเค
กัดทำเด็กบูความ
ใส่คิวก็ได้ตัวเดียวราคาไม่จะบ้า
เอคิวหนึ่ง
เอาไหมอ่ะ
จำนวนสี่ใบ
ยอมแล้ว
เอาไหมอ่ะร้อยเดียวนี่
เช็ค
รับตามไงแดมบวกไว้สามพัน
ไอพี่ก็ยังใส่มันอะไรอยู่
ตี
สิบหก
สิบเอ็ดสิบ แปด
สิบแปด
ขอมือขอมือ
อ่า หมื่น
สกิลล็อก
เนี่ยเหลือ
ล็อก
เดี๋ยวก็อันล็อกอยู่ดี
เออล็อกเนี้ย แล้วก็สกิลตัวนี้ ล็อกตามโซบัสอันล็อก
อ๋อ
ตีสิบหกขอหมื่นบวกแวนสี่พันนะ นี่แวนบวกไปเจ็ดพันนะ
ออกขอบูที
หมื่น
เพื่ออะไรวะ
แวนบวกไปเจ็ดพันแล้วกัน
ไม่ไกล
โอเค ล็อกแวนตี
อืม
ตัวหลักจะเป็นตัวนุกการเป็นสามเต็มใช่ไหม
บวกไปเท่าไหร่นะสามหมื่น
ไม่สองธรรมดา
ใช่
ตีห้าหมื่นหก
บุกขี้ยังครับบุกขี้ยังครับ
ห้าหก
ฮะ
บุกขี้ยัง
ไม่มีบวกคี
ตีแล้วก็ปรับพลังสปิริตฝ่ายตามจำนวนแอสซูลในสนามหนึ่งสองสาม
ห้าหมื่นหก จีการครับ
โอ้โหย
สี่
เอาไปเล่นไปในนี้ก่อน สกิลโซบัส
สองเม็ดใช่ไหม
สองเม็ดเปิด
บวกห้าพัน
บวกห้า
มือไม่ได้
ตามแดม
พันตามแดมหงาย บวกไปหมื่นห้าเป็นสี่หมื่นหนึ่งอยู่
ออกทั้งหมดเออ
จีการ
อืมไปละ
ตี
อ่า เอาละ เอาตัวมาก่อน
การ์ดการ์ดแบบการทั้งนอนปลิวไปเรียบร้อยแล้ว
สกิลฮิล ใช้จีการ์ดบายตัวมันกับฮิวอีกใบหนึ่งอืมหงายแดม
เล่นม่วงก็หนุกดีเหรอ
สกิล คอมหนึ่งลูท็อปเวล่าเลดคิวหนึ่งเช็ค อืม การ์ด
การได้ต่อเลย
เดี๋ยวความ แล้วก็เลดคิวหนึ่งเช็ค สกิลคอบวกสามพันแล้วก็เอามาสิบ
โอ้อะไรเยอะแยะไม่รู้
เป็น สี่หมื่นหนึ่งบวกไปหมื่นห้า
อุ้ยไปมาก
เป็นห้าหมื่นหกบวกอีกหมื่นห้าเป็น
สามหมื่น
เป็นหกเจ็ดหมื่นหนึ่งเจ็ดหมื่นหก
ห้าหมื่นหกเจ็ดหมื่นหนึ่ง
มิดละมิดละ
อันนี้เท่าไหร่นะ
อย่าบอกไม่มีนะเจ็ดหมื่นหก
มิดละมิดละ
เออ มิด
โอ้อุตสาหการสดเจ็ดหมื่นหกนะ
จีการนะ
คิวอยู่ได้คิวได้
อยู่ได้
พลังให้ข้างนี้
เสียจีการ์ดแค่สองใบ
คิว
ไม่ได้ละ
อยู่ไม่ได้
เอ้ยเดี๋ยวอันนี้ลืมไง
พลังให้ข้างนี้เลย อ่ะ ตี สกิลคาร์บัสโซชาร์จ
เท่าไหร่ครับ
อันนี้สิบสิบ
แรงค่านี้เบากว่าไหม
ข้างนี้แรงกว่าได้สองทิก
หกซี่ก่อน
อันนี้อันนี้สิบเอ็ดสิบหกสิบหกสองสามสองสามสามสาม
นับนับนับค่า
จบเทิร์น
สามสามปล่อยแล้วกัน
ล็อก สกิลตัวนี้ ล็อกตามหงายแดมบวกนี้สามพัน อันนี้
พีจี
เอ๊ะโอเคโอเคสกิล
เบิร์ดครับ
ล็อกโซบาร์หงาย
โอ้
แล้วก็
มือก็เยอะเหมือนกันนะเวฟ
เป็นสิบหก
สกิลคาร์บัสโซชาร์จ
เยอะไหม
สิบหกเนาะ
สิบหก
หมื่น
พันพัน
โอ
จดไล้ค์เรียกอะไร
สกิลอันล็อกโซบัส
จดไรอะไรไตฟรี
อุ้ย
ชี้กัน
สไตล์ฟรีเลยเหรอ
อยากโชว์สกิลไม่ได้เอ่อเจนเบรกสองครับความหนึ่งการ์ดที่มีความสามารถรีคิวสไตล์การ์ดที่เป็นความสามารถรีคิวฟรี
ตีใช้ความสามารถตีทิ้งหนึ่งของเราบนมือ
เพื่อ
ตัวอะไรวะ
ตีบัสเลย
เอาหวานว่ะเทคทายครับ
จบนะ
เอามือโปะ
ครับรับตีใช่ไหม
หนึ่งใบขึ้นมือ
ตีเลยตีเลย
มา
สวัสดี
เลคิวหนึ่งเลคิวไปนี่
อืม
เช็คบอร์ดยโซชี้ตัวนี้สี่พันคอ
เปลี่ยนตัว
สกิลแวนโซวัต
ตัวคอบูท
หงาย เลคิวหนึ่งเช็คคิ
มาอีกแล้วมาอีกแล้วยุทธจักรนี่มาอีกแล้ว
เดี๋ยวเขาหมดไปหลายทีแล้วนะพี่
สกิลเห็นการ์ดลงแดมหมดสองพัน
ปวดหัวเลย
เคลียร์ใครเคลียร์แมนเหรอ
อ๋อนี่อ๋อนี่
อ๋ออ๋อข้างเนาะ
อ่ะเดี๋ยวตีก่อน
เท่าไหร่
บูทด้วยสิบสามสิบห้ายี่สิบสองที่
กี่กี่ขี้กี่ขี้ ยี่สิบสองขี้ขอหมื่นนะ
กันเท่าไหร่กันนะ
ไอ้นี่เจ็ดพันกับสี่พัน
ขอหมื่น
วางห้าก็ได้
อินเตอร์เซ็ป
สู้ไม่ได้
จ่ายเพิ่ม
โหดร้ายไป
ห้าพัน
ความหนึ่งกับกองเลคิวหนึ่งตัวนี้จะบอกอีกสี่พันเช็ค
เฮ้ยลดเวลดีกว่า
บอร์ด สิบสามสิบสามตี สกิลไปนี้ไอเดมครับ ความหนึ่งโดดมาลงมา เอ่อ ท็อปเด็กบวกกับความเป็นหกเดคิวหนึ่งเป็นโดตรงตรงไหนดีวะ
หาที่ลงไม่ได้เฉย
อ่าเช็คเช็คก่อนเช็คคิออวันคีห้าพันคอตรงนี้ บวกสามพัน
เอาแวนใช่ไหมเคลียร์
ใช่อันนี้สิบสาม
แอคครับตัวนี้ตี
อือฮึ
รับไร
อืม
อันนี้ตีอยู่ปะ
ใช่
เอาตีตีตีมันนี่นะ
อ่าพลังเท่าไหร่อ่ะ
เฉยเพนเพนเฉย
พันเดียว
คิดนะ
ตายเกิดอะไรไหม
คีเดียว
ไม่เกิดอะไรขึ้น
ไปเลยไปเลย
กัน
สิบสองแวน
ความสามารถเมื่อเปิด
สองขอห้าพัน
ใช่
เมื่อสปิริตของผมถูกทำลาย
มาไหมครับเอ้า
เดี๋ยวมันมียังมีอีกกี่เว็บวะเดี๋ยว
ทำลายปุ๊บ ทำลายรูปแบบความสามารถ
มันคอได้ตามจีโซน
หนึ่งตัววางได้จ่ายคอร์ส
อืม
เมื่อซัดมีจิตวิญญาณผมจั่วหนึ่ง
คิดเดียวนะ
คีเดียว
ไปไปขี้พลังแวน
ตีสกิล
แล้วก็เวล จบเทิร์นเอ็นสเต็ปผมส่งของตรงเนี้ยลงรีเสิร์ช
เอคิวอีก อย่างชอบเลยแต่มัน
เพื่ออะไรไม่รู้
ความสามใบเลดเอ่อ ไม่ไม่
จริงว่าตัวตัว
บวกตัวละสามพันที่ลง
ไม่มีอะไรนี่หว่า
จบนะ
สามหมื่นหนึ่งห้าเดมยัง โอเคห้าเดมแล้ว
จบจบยัง
ใช่ใช่
พี่จีพี่จี
เช็ค เพิ่งมาว่ะ สแตน
เอ้าสแตนมาตอนนี้ก็สวยดิ
ห้าพันบอร์ดอ่าสิบสี่
สิบสี่ขอหมื่น
ตีต้องจ่ายรีเซิร์ฟสองเม็ดก่อนกันจั่ว
สอง
สามเอ้ยคีย์พลังแวนพอดี
จบ
ที่เก่า
ตีบูทเลย
เท่าไหร่
โอเค
สิบห้าบวกหกยี่สิบเอ็ดยี่
อ๋อถ้าใบนั้นตีก็เปิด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 ไม่ได้
ยี่สิบเอ็ดยี่หก
ยังมีได้คิวปะ
ด้วยใช่ไหม
ไม่เกี่ยวมันยังไม่มีตัวผนึกเริ่มมาเลย
มีได้คิวใช่ไหม
ออกคนละตัวกันเหรอ
อืม นี่โดตัวผนึกอะ
ขออะไร
ขอสองหมื่นห้าเอ้ย
ขอสองหมื่น
ยี่หกขอสองหมื่น
หลอนหมดเลยตอนนี้
โซบัสโซบัส
มันเท่าไหร่อ่ะตัวนี้ยืนสี่พัน
คอมหนึ่งครับ
ไม่ เออสี่
เด็กจะเอาอยู่แล้ว
ขอชิฟสแตนได้ไหมครับ
ใช่แล้วเอคิว
สี่พัน
แล้วกันมาบอกเพิ่ม
โดนบอกสามพัน
ขอ
เช็ค เออไม่ได้สแตนจบแล้ว
โอเค
สอง
สองห้าพันให้มันได้หมดหมดแล้วไหม
ผ่าน หมดแล้วหมดแล้ว
ดอสไตล์
รอดตายยังครับ
เอ้ยเดี๋ยวผมไปนั่นฮิวให้ดู
ตอนนั้นอยู่สามใบ
หมดแล้วฮิวหมดแล้วมั้งเอ้ยเหลือใบหนึง
สไตล์นูไม่วาร์ปดิพี่
แฟลช
ไม่ไม่ไม่
หมดแล้วจริงด้วย
มือมือกี่ใบมือมือกี่ใบ
สามสอง ทำไมสปีดรูปแบบเสือสภาพ
สี่ใบ
เมื่อกี้เช็คได้เราไม่มีพีจีใช่ไหม
ของเพื่อนตัว
เกลือมาเลยฮิวหมดแล้วด้วยตายแล้วเนี่ย
อ้าวในบอลคิว
แสดงว่าคุณจัดดีๆลิ้งค์โจ๊กเกอร์ก็เวฟเยอะเหมือนกันนะ
เออเวฟเวฟมันเยอะอยู่แล้วตัวเนี้ย
ล็อกล็อกล็อกเถา
มา
ล็อกเกตสองให้พอ
ตี นำอัลติเมทแอร์เทสสีม่วงของเราหนึ่งตัว
มา เปิดด้วยเว็บแรกคาร์บา
ขึ้นมือ
โซชาร์จ
แล้วเมื่อเป็นเช่นนั้นจะคอสองใบจากตัว
ปล่อยไปเลยเวฟแรกตาย
อ้าวลิงนะลิงนะ
ตรงนี้